ครับ ตอนนี้เอาแบต 12 โวลต์นะครับ อัดเข้าตัว converter นะครับ บูตเปิดมาปุ๊บนะครับ จะมีไฟอยู่ 350 โวลต์นะครับ จุดนี้นะครับ นี่นะครับ 355 โวลต์นะครับ แต่ถ้าพอเขาจ่ายไฟ 220 เข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟ 220 มาแล้วนะครับ เข้าปลั๊กตัวนี้ เข้าปลั๊กตัวนี้ผ่าน PFC ครับ แล้วก็มา mix ตรงนี้ mix กันกับไฟของตัวนี้นะครับ mix กันตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่มีไดโอด mix กันตรงนี้ ได้ไฟอยู่ ก็ประมาณเหมือนเดิมครับ 350 กว่าโวลต์นะครับ แต่พอเขาจ่ายโหลดไปนะครับ ผมจ่ายโหลดเข้าไปตรงนี้นะครับ จ่ายไฟเข้าแล้วครับ อันนี้คือไฟเข้า ไฟ 220 เข้าแล้ว นี่นะครับ จ่ายโหลดไปแล้ว จ่ายโหลดไปปุ๊บ กินกระแสแบตนะครับ 7 แอมป์นะครับ 5 แอมป์นะครับ จะได้ก็กินไฟจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ซักมันสูงกว่า ตอนปรับไฟจะได้กระจ่างครับ ไฟมันสูงกว่าครับ ถ้ากรณีเปิดแบตนะครับ มันจะดึงจากแบตก่อนนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ เว้นแต่ว่าเขาจะย้ายลักนี่นะครับ ลักตรงเนี้ย มาอยู่ลักนี่นะครับ แต่ไฟมันก็จะต่ำไปครับ เดี๋ยวดูนะครับ ไฟลักนี่มีกี่โวลต์นะครับ มี 450 กว่าโวลต์ครับ 453 ปิดไฟ AC ออก นี่ครับ 457 โวลต์ครับ ลองดูลักนี่นะครับ ลักนี่มี 327 โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนลักนะครับ ไปลักใน ถ้าย้ายเข้าไปลักในนะครับ มันก็จะไปดึงตีไฟการไฟฟ้าก่อนนะครับ แล้วดึงไอ้ตัวเนี้ย inverter ทีหลังนะครับ ในกรณีที่ว่าเปิดแบตไว้ตลอดนะครับ ก็แปลว่าถ้าไฟการไฟฟ้าดับนะครับ มันก็จะดึงแบตแตนนะครับ แต่ดึงแบตแตนจะใดก็กำลังบ่เกิน inverter ตัวนี้นะครับ เพราะ inverter นี้นะครับได้ 1000 วัตต์นะครับ ฉะนั้นก็มีวิธีเนี่ยครับ ก็คือถ้าเปิดแบตนะครับ มันจะดึงจากแบตโดยตรงนะครับ ฉะนั้นเราต้องกลับลักเข้าไปทางในนะครับ อันนี้คือแรงดันไฟจากแบตนะครับ 445 โวลต์นะครับ นี่คือลักที่ 3 นะครับ ขยับเข้าไปลักด้านในนะครับ หายไป 90 โวลต์นะครับ มี 310 โวลต์นะครับ ตอนนี้ย้ายลักเข้าไปลักที่ 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวจะดูไฟนะครับ ว่ามีกี่โวลต์นะครับ นี่คือไฟ DC High Volt นะครับ มีอยู่ 240 โวลต์นะครับ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูมันดึงกระแสนะครับ 240 โวลต์ คงจะต้องดึงกระแสสูงนะครับ เพราะโวลต์มันต่ำนะครับ แรงดันไฟออก 160 โวลต์นะครับ บ่กุ้มนะครับ นะ ดึงอยู่ 4 แอมป์นะครับ โวลต์มันต่ำนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าเขาจ่ายไฟก๋านไฟฟ้าเข้ามานะครับ ตอนนี้จ่ายไฟก๋านไฟฟ้าเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะดึงแบตก่อเนาะ นี่นะครับ จ่ายไฟก๋านไฟฟ้าแล้ว มันบ่ดึงแบตแล้วครับ เพราะแบตมันโวลต์มันต่ำครับ สักลักตี้ 2 ต่ำกว่านะครับ มันบ่ดึงแบต มันไปดึงไฟก๋านไฟฟ้ามาเป๋นอันดับแรกนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าก๋านไฟฟ้าดับนะครับ เดี๋ยวผมจำลองนะครับ ก๋านไฟฟ้าดับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟก๋านไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ปิดไฟก๋านไฟฟ้าแล้วติด สุมาตีนเคลียร์ นี่นะครับ ไฟก็ยังติดอยู่นะครับ หลอดนี่ติดอยู่ครับ แต่ติดแค่ 160 โวลต์นะครับ นี่นะครับ แบตก็จะดึงอยู่ 4 แอมป์กว่าๆ นะครับ คือทำงานได้นะครับ แต่ว่ามัน